ครับวันนี้พามาดูลูกหนูนะครับ นี่ครับ จับแยก มาได้ประมาณสองอาทิตย์ครับ จากแม่ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็จับคู่รอลูกค้ามารับครับ ผมจะเปิดทุกเช้ามาผมจะเปิดฝาไว้เลยครับ ให้กลิ่นมันระบายอากาศมันระบายออกครับ นี่ครับ นี่ก็รุ่นสองเดือนนะครับ ก็ทยอยเก็บลูกไว้ครับไว้คัดทำสายพันธุ์ครับ เพื่อพัฒนาต่อไปครับ ก็จะแยกไว้นะครับ สายพันธุ์ที่ผม พัฒนาขึ้นครับกำลังพัฒนาครับ จากผมเริ่มเลี้ยงจากผมดักมานะ ถ้าดูคลิปผมแรกๆจะเห็นนะครับว่าผมเลี้ยงอยู่มีไม่กี่บ่อครับผมก็ดักมาเลี้ยงด้วยแล้วก็ สั่งจากทางฟาร์มของพี่ไผ่ชัยภูมิมาไขว้สายครับ นี่ครับ นี่จะเป็นตัวผู้ครับปลาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวเมียจะเป็นชัยภูมิครับผมมาไขว้ นี่ครับมีลูกครับ นี่ก็เป็นแม่ชัยภูมิ นี่ก็มีลูกครับลูกเขาอยู่ในหญ้าเนี่ย นี่ก็มีครับ นี่ก็จะส่งวันนี้แล้วครับเนี่ย อันนี้ก็จองแล้วนะเนี่ย จับคู่ไว้แล้วครับ หนู สองเดือนจะเข้าสามเดือนนะครับ ติดจองแล้วครับบ่อนี้ ก็ชอบสายป่านะครับก็สั่งไว้ ตัวผู้เป็นป่าแท้เลยครับป่าที่ดักมาพัฒนา เป็นหนูดัก อืมครับ อันนี้ก็เข้าคู่ไว้ นะครับ สวยครับ อันนี้ก็ที่เก็บใบครับ เราก็ แบ่งเก็บใบครับ ไม่ใช่ว่าเราปล่อยหมดครับ แบ่งกันครับ ตอนนี้ ไม่พอครับ โตไม่ทันครับ นี่ ก็ ขายได้เรื่อยๆครับ แต่ก็ต้อง เก็บไว้เป็น สายพันธุ์บ้างครับ นี่ก็จับคู่ไว้ครับแล้วครับ ทุกเช้ามาผมก็จะเปิดบ่อครับ เพื่อระบายกลิ่นออก นี่ครับ ข้างในจะเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ โซนนี้จะเป็นลูกครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ